ดิ
เอาอีกแล้วนะโกทัดหมานตัวแรก
อย่าเพิ่งพูดไป
โอ้ยมีเถียงมีเถียงมีเถียง ตัวแรกครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ปลาอะไรวะ นายไปถึงตีแนวนี่
ดี
นะผ่าวิ่งขึ้นน้ำนะ
ไม่ถึงหลังเรียน
โกทัดถ้าติดเยื่อตัวเขี้ยวของพ่อมัน
ไอ้ยะ
เอ้นี่ติดไปมึง
<laughs> เออ
พิสูจน์เยอะใช่ไหม
เดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวเติมให้
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ววิ่งขึ้นหัวเรืออีกแล้ว
ปิดหน้าเบรกปิดหน้าหลอไม่ทันเลย
มายังมายัง
ปิดหน้าหลอไม่ทันเลย
ฮะ
ไม่ทันได้ปิดหน้าหลอเลย
เอาเลยครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ทำงานแต่เช้าเลยครับ
ตัวแรกแล้วครับ ตัวแรกดูนี่ประเดิม
ดีเลย
ประเดิมนะครับ
งานยับเลย
โอ้ตัวนี้น่าจะใหญ่นัด อัด2 ชั่วโมงยังไม่ขึ้นเลย <laughs>
มาหรือยัง
โอ้กดอีกเถียงเถียง
เด็กเว้นหรือเปล่า ไม่เห็นเงาเลย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ปลาตัวแรก
ตัวแรกใหญ่
ย้อนแสงเอา
ถ่ายหรือยัง ถ่ายอะไรซีอะไรเลยไม่ถ่าย
เอ้ยติด
ไม่ซีอยู่ซีอะไร
เอาเลยว่ายังไม่เห็นดิ
โอ้เห็นเลยขาวมาแล้วครับขาวมาแล้วครับ
ยาวไหม
ไม่ยังไม่เห็นไม่รู้ยาวไม่ยาวแต่เห็นเลยขาวมาแล้ว
ห้ามดู เสียว
ตอนตกห้ามดู
เสียว
ยาวครับเฮ้ย
ก็ไก่ก็ไก่
ยาว
อินทรีแล้ว
ก็ไก่อยู่ไหนครับ
มาแล้วครับมาแล้วขาวมาแล้ว
น่าจะเป็นอินซี
ขาวมาแล้วครับ
น่าจะเป็นอินซีครับ
ออมวัวออมวัวก็ทัดออมวัวย้ายเข้าใต้ใบพัดอ้อมไปทางวัว
ตรงพลัง
อินทรีหรือปลาสาก
ไม่ชัด อินซี อินซีอินซี
อันนั้นผ่าหวิงมาว่ามัดนะ อย่าให้มันไปลงใต้ท้องเรือกันได้งัดอ้ออีกครั้ง
อินซีครับสวยด้วยใช้สวยด้วยโอ้โห
งัดไปงัดไปทางนู้นอินทรีอินทรี โอ้
ระวังบัดเรือระวัง
โอ้ทางนู้นทางนู้น เปิดเบรกไว้อีก อ้าวระวังระวัง
เอ๊
นี่เอานี่เอา gripper จับขาปะขาปะ โอ้อินทรีตัวสวยด้วยนะครับ